สวัสดีเด้อจ้าเด้อพี่น้องทั่วโลกเด้อจ้าเด้อเป็นจังใดจ้าสำบายดีบ่จ้า สบายสบายสบายดีกันทุกคนนะคะนะ วันนี้แม่ทองอยู่คนเดียว แม่ทองว่าจะกินอะไร ผัดหมี่กิน บ้านเองดีกว่าเนาะ กินแบบง่ายๆอาหารตามสั่งสไตล์แม่ทองนี่แหละจ้า เคยเห็นบ่ ผัดหมี่บุรีรัมย์ ผัดหมี่โคราชนะจ๊ะแต่แม่ทองไม่ได้ผัดหมี่โคราชอะเอาสไตล์แม่ทองนี่แหละจ้ะ ง่ายๆสบายๆนี่จ้ะ เพราะว่าทานเสร็จเดี๋ยวแม่ทองจะไปเยี่ยมพ่อพ่อใหญ่อีก บ่ายสาม เมื่อวานนะโทรบอกว่า ขันมึงสิมาเยี่ยมกูมึง เฮ็ดขนมปังให้กูแน่เด้อกูหิวยามเมื่อคืนกูหิว แม่ทองก็เฮ็ดไปให้อยู่ที่หนึ่งมื้อนี้ก็ว่าสิเฮ็ดให้เพิ่น แม่ทองจะพามาผัดหมี่สไตล์แม่ทองเอ้ยแม่ทองลืม แม่ทองบ่มี น้ำตาล ใส่น้ำตาลในนี้ได้ไหมจ๊ะ แม่ทองเปิดไฟก่อน แม่ทองจะ ผัดหมี่แล้วก็ ทำแบบง่ายๆบ้านเฮานี่แหละจ้ะโอ้ยอย่าเป่าใส่ลืมกระเทียมด้วยจ้ะ จะใส่กระเทียมนิดนึง แม่ทองไม่มีลืมลืมน้ำตาลน้ำตาลไม่มี เดี๋ยวนำแม่ทองยายนี่น้ำตาลก่อน ป๊อดแล้วกูจะเจียวกระเทียมยังไงล่ะคะ ใส่น้ำตาลน้ำมันไปนิดนึง แม่ทองใส่น้ำมัน มะกอกจ้ะ สูตรไผ่สูตรมันแล้วเนาะพี่น้อง การเฮ็ดกับข้าวมันบ่มีตายโตจ้ะ ได้แต่ไผ สะดวกสบายมัก มักไผมักมันแม่นบ่ ใช่ไหมจ๊ะพี่น้องสูตรใครสูตรมันจ้า การเฮ็ดกับข้าวเห็นไหมเหมือนทำกับข้าวแกงเขียวหวงเขียวหวานทุกชนิดเลยจ้ะ ไม่มีตายตัวเลยค่ะ เอามาดัดแปลงกันทั้งนั้นเลยเดี๋ยวนี้ กระดาษทิชชู่ฉันไปไหนหมดเนี่ย ฉันเอากระดาษทิชชู่ไปไว้ตรงไหนเนาะ นี่ไม่ แม่ทองจะผัดหมี่แล้วก็กินกับ ส้มตำ ตำแครอทยังว่าอะไรพี่น้องเอ๋ย แครอทนะถูกที่สุด แซ่บอร่อยกว่า มะละกอมันไม่ใช่ว่าไม่มีปัญญาซื้อแม่ทองซื้อมาทีไรกินไม่ทันเสียนะจ๊ะ น้ำตาลแม่ทองเกลี้ยงเลยไม่มีน้ำตาลนะเนี่ยแม่ทองจะผัดหมี่จะอร่อยไหมเนี่ย ใส่น้ำตาลนิดแล้วกัน น้ำตาลอ้อยจะเป็นก้อนนะจ๊ะ เดี๋ยวจะเคี่ยวให้มันเป็นสีช็อกโกแลตสักหน่อย แม่ทองจะใส่พร้อมไปกับอันนี้เลย กระดให้มันละลายจ้ะ ง่ายๆยังว่าของแม่ทองนี่แหละ ใส่น้ำร้อนสักหน่อย แล้วกระเทียมมันจะไหม้นะจ๊ะ หนวกหูแน่ด้วยจ้ะแม่ทองเปิดนี่ จะไว้สับแครอท บ้านมุเจ้าผัดหมี่ใส่ผักเหมือนบ้านแม่ทองไหมแม่ทองจะใส่ มีผักอะไรก็ใส่นั่นเลยจ้ะถั่วงอกกะหล่ำปี ต้นหอม เคี่ยวน้ำตาลให้ละลายกันจ้ะ กินผู้เดียวแม่ทองจะมักเฮ็ดกับข้าว เฮ็ดคล้ายๆแบบอาหารตามสั่งนะจ๊ะผู้เดียวแม่ทองไม่อยากเฮ็ดกับข้าวแต่ให้มันเหลือแล้วก็ทิ้ง เพราะว่าแม่ทองไม่อยากเก็บใส่ถุงใส่หยังไว้ในตู้เย็นจ้ะ เฮ็ดเอาแค่พอกิน แม่ทองก็จะใส่เส้นก่อนเด้อเส้นก๋วยเตี๋ยวจ้ะ ปรุงรสไปเลยค่ะ ซีอิ๊วดำค่ะซีอิ๊วดำได้จ้ะเด้อ ซีอิ๊วดำของญี่ปุ่นจ้ะแม่ทองชอบใส่ซีอิ๊วดำของญี่ปุ่นจ้ะ อร่อย แล้วก็ใส่อะไร ซอสฝาเขียว ที่จริงซอสฝาเขียวบางทีแม่ทองก็เหม็นเหม็น อ่าซีอิ๊วนิดหนึ่งจ้า ขาดไม่ได้ค่ะพริกไทยจ้าแม่ทองขาดไม่ได้พริกไทยดำค่ะ พริกไทยดำพริกไทยขาวแม่ทองใส่หมด นี่แหละจ้ะสูตรแม่ทอง แต่อร่อยที่สุดเลยจ้ะ ทำเองอร่อยเอง <laughs> เป็นบอกพี่น้องเฮ็ดเองเสพเองจ้า อะทำเองเสพเองจ้า อะเล่เล่เล่ อะทำเองเสพเอง อะมามามา อะทำเองอร่อยเอง ใส่พริกไปก่อนค่ะพริกส้มตำ ส้มตำไม่เผ็ดไม่อร่อยค่ะ แม่ทองอิมจริงๆแม่ทองอิมมากิน รสจัดแม่นบ่พี่น้องส้มตำคันบ่เผ็ดบ่แซ่บ กระเทียมมัน หัวใหญ่ แม่ทองก็เลยต้องสับไม่งั้นโขลกไม่แหลกค่ะ โอ้ยอย่าเฝ้า หั่นมะนาวก่อน ไปใส่ที่เดียวเลย หั่นบางๆ สลิแซ่บๆกินกับมะนาวเปลือกมันเลย บักนาว บักถั่ว บ้านแม่ทองตำส้มตำชอบใส่ถั่วฝักยาวนะ ใส่ถั่วฝักยาวนิดนึงยางละนิดยางละหน่อยนะคะมันจะดูได้น่ากิน แล้วก็จะใส่ถั่วด้วยค่ะแต่แม่ทองไม่ค่อยกินถั่วลิสงแม่ทองแพ้ เหมือนกุ้งกุ้งต้มเหมือนกันจ้ะ กุ้งต้มแม่ทองก็แพ้ กุ้งต้มที่เขาขายตามในห้างนะจ๊ะ แม่ทอง เป็นตะขี้หายยังสีกินอะไร เพิ่มไม่ได้หรอกจ้ะแพ้ แม่ทองต้องทำกินเอง มะเขือก็แพงแพง แม่ทองหยิบมาสี่หน่วยถามหมอหมอก็ไม่มีมีแต่พยาบาลถามพยาบาลก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง ว่าแกจะออกเมื่อไหร่อาการแกเป็นไงเอ้ยเก็บใส่เองกินเองเนาะ มีน้องคนหนึ่งบอกว่าอยากได้น้ำปลาอยากกินน้ำปลาร้าแม่ทองแม่ทองยัง ยังหากันตลาดไม่ได้เลยค่ะแม่ทองไม่รู้จะไปหาขวดแบบนี้ตรงไหนจ้ะ เพราะว่าอยู่ประเทศเขา แม่ทองก็อยากเพราะว่าไม่ต้องใส่อะไรเลยค่ะใส่แค่น้ำปลาอย่างเดียวไอ้น้ำปลาร้ามันก็เข้มข้นเลยจ้ะ แม่ทองเอาไปหมักหมูหมักไก่ย่างก็อร่อยดี ไม่ต้องปรุงอะไรเลย ขาดไม่ได้ค่ะอีปือ อีปือ นะนี่กับผัดหมี่จ้ะ กินกับส้มตำนี่แหละจ้ะมื้อนี้จ้วงมือได้จ้ะจ้วงมือบอสมันคือลายแท้พี่น้องเอ้ยแม่ท่องสงสัยขอจบคลิปแค่นี้ก่อนได้จ้ะเด้อ ให้เห็นแค่ภาพแค่นี้แหละจ้ะสวัสดีจ้ะ แม่ท่องสงสัยขอจบคลิปแค่นี้ก่อนได้จ้ะเด้อให้เห็นแค่ภาพแค่นี้แหละจ้ะสวัสดีจ้ะ